อ่า ดูเหมือนว่าเราจะถึงแล้ว <laughs> โอ้มาต้อนรับเลยอ่าพวกเราเราต้องฆ่าบอสตัวนี้นะครับ
หนึ่ง
ซึ่งวิธีการสู้ก็คือ อ่า
โอ้
earthquake ครับไม่ใช่ <laughs> อ่า ตอนนี้ก็กลับมายังโซนที่เป็นบริเวณในสุดของถ้ำกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ เอ๊ะ กระต่ายมาจากไหนอ่ะ อ้าว กระต่าย <laughs> เออ ทุกคน กระต่ายมันไปเหยียบใยแมงมุมอ่ะ และแมงมุมก็ตกลงมาแล้วก็งาบทิ้งเลยงับ
ครับ
<laughs> เราก็กลับไปที่ตัว alchemy อีกรอบหนึ่ง จากนั้นก็ทำการ craft ขึ้นมา อ่า แล้วเราก็ได้สิ่งนี้มานะครับ ซึ่งเนี่ยมันจะเป็นหมวกนะ ซึ่งเวลาใส่เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ อ๋อแสบตาเพราะว่าเป็นตอนกลางวัน <laughs> はい、皆さんこんにちは、私はサンデーสวัสดีครับซันครับกันเข้าสู่เกม Don't Starve Together ไม่อดอยากไปด้วยกัน hololive mod ใน part ที่ สิบเจ็ด แล้ว และตอนนี้ก็เข้าสู่วันใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ยังคงอยู่กับฮานามิตัวนั้นเองแล้วก็อยู่กับฝนด้วยนะครับ วันนี้มากันครบทุกคนเลย เย้
ดี
มาใน part นี้นะครับ
เย็น
เป้าหมายหลักๆของเราเนี่ยก็คิดว่าขอลงถ้ำกันบ้างก็แล้วกันหลังจากที่เราอยู่ข้างบนกันมาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวต้องไปจัดการปัญหากันอีกเยอะพอสมควรนะทั้งเรื่องเกี่ยวกับการฟาร์มของนู่นนี่นั่นโน่นแล้วก็ตอนนี้บ้านของเราเนี่ยก็มีการขยายใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ จากเดิมที่อยู่แค่บริเวณฝั่งขวาใช่ไหมตอนนี้ก็เริ่มมีการขยายออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการเก็บเจ้าตัว Night Armor Dark Sword จากการที่เราระเบิดบอสเงาไปเมื่อพักก่อนไปที่เรียบร้อย แล้วก็มีการวาง The Lazy มีตัวดูพระจันทร์ใช่ไหมตรงนี้ก็จะมีเตาอา scale furnace มีโคมไฟบาบาบาก็ว่ากันไป โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราไป อาเก็บของทำฟาร์มกันสักพักหนึ่งก่อน ก่อนที่เราจะไปลุยกันในถ้ำก็แล้วกันนะครับ
มันคราฟที่ลูกบอลนี้ได้ดิ
ฮะ ได้ที่ไหนล่ะ
<chuckles> ไม่ได้หรอกมันมีให้ขึ้นนะ
จะบ้าเหรอ มันเป็น เอ้ยเอ้ย ไปอัปเดตแพทแล้วเหรอ
เนี่ยมันมีครับ
อืม
อัปเดตแพทแล้วเหรอ
เออครับได้
เนี่ยครับได้
เอ๊ะ เอ๊ะ
เออ
เอ๊ะ
เออ
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอเท้าความก่อน คือเมื่อกี้เนี่ยกำลังคุยกันว่าเราจะ craft ตัวขวาน อ่า อันนี้นะครับ มันจะเป็น Moon Glass Axe ใช่ไหม ซึ่งทีเนี้ย อ่า นันเดบอกว่ามัน craft ตรงนี้ได้ ซึ่ง เอ๊ะ มัน craft ได้แต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่รู้
เอ๊ะ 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 เดี๋ยว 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 พักก่อนพวกเราก็ไม่ได้สังเกตเลยนะ เอ้ย ตอนนั้นเราก็ไม่สังเกตเลยนะว่ามันสามารถ craft ได้อะ หรือว่า หรือว่าอัปเดตใหม่
อืม
อัปเดตใหม่หรือเปล่า เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัว Satchel Of ที่เราเอามาจากตัวบอสด้วยเนอะจากที่เราทำลายบอสได้ เอางงแดกเลย <laughs> โอเค
อืม
อ่า ก็สำหรับ Moon Glass Axe นะครับ ต้องใช้กิ่งไม้สอง แล้วก็ Moon Shard อีกสามนะ เออ สบายจังเลย ไม่ต้องไปเกาะพระจันทร์ก็ craft ได้ <laughs> คืออันนี้ก่อนแล้วเนี่ย ถ้าหากจะ craft ของเหล่านี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่เราต้องไป craft จากตัวแท่น Celestial ที่อยู่ที่เกาะพระจันทร์จริงๆเลยนะ แต่ว่าอันนี้สามารถ craft ได้ก็ เออ โอเค อ่า ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ในถ้ำแล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าไปยังบริเวณที่เป็น อ่า หอ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ห้องสมุดกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้อัปเดตกันอะไรกันนิดนึง คือตอนเนี้ยตูนได้มีการเปลี่ยนตัวละครไปเล่นเป็นเคียร่านะครับ ตัวละครที่เป็นเจ้าแห่งไฟ
<chuckles>
<laughs> อ่า ตอนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมเดินทางมาที่นี่นะ ซึ่งความจริงอะตูนอะเดินมาเจอทางเข้าแล้วก็เลยนำทางมาได้นะครับ อ่า นี่ไง เริ่มเห็นโซนที่มีใยแมงมุมแล้วนะครับ คือบริเวณหอสมุดเนี่ย มันจะเป็นจุดที่มันจะมีแมงมุมแบบเต็มไปหมดเลย ซึ่งวิธีการเดินเนี่ย ก็คือให้เราเลาะขอบใบนั่นเองนะครับ ก็คือค่อยๆเลาะขอบ เออเอ๊ะ
อ้าว
ลิงลิงมันขโมยของ
ก็ตีมันดิ <laughs> ก็ตีมันดิ
<chuckles> ใช่
อุ้ยมันโยนมันปลาหินมันปลาหินนี่แก๊งปลาหิน <laughs> อ้าว เฮ้ยลิงมันกลายเป็นเงาไปแล้วอะ เฮ้ยลิงมันกลายเป็นเงาไปแล้ว
อืม
อย่าลุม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 อ่าอ่าเอ้ยกับดักฮึ เอ๊ะเอ๊ะ
เอาจากเราเองไง
ลิงลิง drop กับดักเหรอ
<chuckles> กับดัก <chuckles>
ทำไมลิงมัน drop กับดัก ตัวฝนบอกว่าเอาของเราเองอ้าวซะงั้น
<chuckles> กับดัก <chuckles>
อ่ะเราก็เดินกันอย่างนี้ครับ คือตรงเนี้ยเป็นจุดที่ให้เราล็อกขอบนะครับ
ย้าย
ถ้าหากไม่ได้ล็อกขอบอ่ะ ก็จะเป็นเหมือนกับฝนที่เดินผ่านเมื่อกี้นี้ <laughs> คือพยายามเดินล้อล้ออ่าล็อกขอบครับ
<chuckles>
มันจะไม่โดนใยอ่าอะไรนะ มันคือมันจะไม่โดนใยแล้วก็ไปมุมจะไม่หล่นลงมานะครับ แล้วก็เป้าหมายของเราก็คือจะมาเปิดกล่องพวกนี้นะครับ มันจะมีพวกของแบบต่างๆนานาอาจจะมีโทรศัพท์ที่เป็นของดีอยู่บ้าง แล้วก็ใจกลางของที่เนี่ยก็คือตัวบอสที่เราจะมาตีนั่นเองนะครับ อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินสำรวจไปก่อนก็แล้วกัน ในกล่องมีอะไร
Nightmare Fuel
ในแมฟิลอ่ะเก็บไปเลย อ่าเดินทางต่อ
ตัวอะไรนั่นน่ะ
อืม
โอ้ Clockwerk สวัสดีจ้าทุกคน
เย้ย
ตีนใครตีนมัน
โอ้ย
<chuckles>
<laughs> โอ้มันแบบเอ้ยเอ้ยตาเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันตีกันเองนะหรือเปล่าใช่ป่ะ เออตีกันเองเย่
เออเขาเอาไหน
ศึกระหว่าง damage Clockwerk ตัวรู้นะครับปะทะแมงมุมซะที่ไหนล่ะ
มัน
<laughs> อ้าวทางตันเหรอ <laughs> ตายแล้วทางตัน
กลับดีกว่า
ใช่
อ่า อ่าใส่ก่อนแล้วลุยเลยใส่ก่อนแล้วลุยเลย ไม่งั้นมันก็อยู่อย่างเงี้ย <laughs> มันก็วนๆอย่างเงี้ย อ่าอ่าอ่ามานี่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  ตีเลยตีเลยลุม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 เลยโอเค ซึ่งตัว Clockwerk พวกนี้ก็จะ drop gear มานะครับ ซึ่งเราก็เอาเกียร์ไปใช้ในการ craft ของกันต่อไป
เย้ย
อ่าดูเหมือนว่าเราจะถึงแล้ว
อืม
หนึ่ง
<laughs> โอ้มาต้อนรับเลยอ่าพวกเราเราต้องฆ่าบอสตัวนี้นะครับ ซึ่งวิธีการสู้ก็คือ อ่า
โอ้ย
Earthquake ครับไม่ใช่ <laughs>
ไม่ไม่เจอ
ใส่ใส่ใส่ก่อนแล้วก็แบบตีสองทีแล้วหนีอ่ะเพราะว่าบอสมันจะเป็นความสามารถในการพุ่งเข้าขวิดได้ ซึ่งมันมันจะชนแรงพอสมควรนะ โอ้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 
ลดไปหัวด้วยนะเมื่อกี้
โอ้ย
ลดไปเยอะมาก
อ่ะใส่กรอบพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะแล้วก็จะชนเลยไหมอ่ะแต่เราก็กลัวว่าชนเกินไปเดี๋ยวสติแตก
เล็งฉันอยู่
<laughs> เพราะบอสตัวนี้มันมันลดค่าสตินะครับเวลาเข้าไปใกล้ๆอ่ะ ถอยถอยถอยหน่อยก็ดีนะถอยหน่อยก็ดีนะชนเลยเหรอเอาจริงดิอ่ะชนก็ชนอ่ะอ่ะอ่ะเขาอ่ะอ่ะตูนตูนอนุมัติแล้วทุกคน
ไม่ ไม่
ต่อ
ยอ
อย่าอย่า
ยอ
ตอนแรกคิดว่าจะแบบตีจุกตีจุกอ่ะเห็นเห็นเห็นชนกันอย่างนี้ก็เอาเอาเอาโอเคตามนั้น
เออก็ต่อสู้ได้
เรียบร้อย
เออง่ายดีเนาะ
ง่ายดี
อ่าสำหรับบอสตัวนี้นะครับจะมีการ drop ของดีเนี่ยก็คือจะเป็นอ่า Guardian Horn ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งเราสามารถใช้ในการ craft หรือเอาไปกินก็ได้นะแต่ว่าอย่ากินนะไม่คุ้ม อ่าแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นกล่องใบนี้กล่องใบนี้นะครับจะสุ่มของที่ได้มานะอย่างเช่นรอบเนี้ยได้เป็นอ่า Purple Gem สี่โทรไซต์ส่วนหมวกอ่าหนึ่งอันใช่ไหมมี Pick and Axe โทรไซต์แบบเต็ม ห้า อัน แล้วก็โทรไซต์ Fragment อีก ยี่สิบ อันนะครับ ซึ่งสิ่งที่ drop แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะก็คือสิ่งนี้มันคือ Ancient Key Ancient Key อ่ะ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งเลย ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นกุญแจที่เราจะไปเจอกับบอสที่เป็นบอสใหญ่ประจำอ่าใต้ถ้ำนั่นเองนะครับ เอา part นี้เลยไหมรู้สึกว่าตีนี่เร็วเกินเหลือเกิน
อืมจัดไป
เอาไหม เอาไหมถามแค่นี้เอาไหม
อืมเอาครับ
เอาให้เอาให้จบไปเลย
เอาให้จบไปเลยอ่าได้
เอาหมด
แต่ว่าถ้าเอาให้จบไปเลยเนี่ยเพื่อความรวดเร็วนะครับ คือบอสอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่นี่ มันอยู่ที่อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวออกไปหาทางกันก่อนกันละกัน เพราะว่าเราต้องหาทางเข้า ซึ่งทางเข้าที่ว่าเนี่ยมันก็คือตัวหนวดปลาหมึก tentacle ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับเนี่ยเราต้องไปตามหาว่าตรงไหนที่มีเจ้าหนวดนี้บ้าง ซึ่งมันจะไปอยู่แค่ทางเดียวเท่านั้นแหละที่มันจะสามารถไปยังส่วนลึกสุดของที่นี่ได้นะครับอ่าตอนนี้ก็มาถึงหนวด
ครับ
tentacle อันที่น่าจะอยู่ใกล้เรากับเมื่อตะกี้นี้มากที่สุดแล้วนะครับ คือจะบอกว่าเมื่อตะกี้เนี่ยลุยหอสมุดแบบว่าเดินตรงเลยนะ เดินตรงถึงห้องบอส แล้วก็เดินกลับเลย <laughs> ไม่ไม่มีเกาไม่มีการสำรวจสำรวจอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคมา ซึ่งทีนี้นะครับ การที่เราจะต้องตีไอ้เจ้าเนี่ย เราจะเป็นต้องช่วยกันลุมตีนะ เพราะว่ามันจะมีการเสกหนวดแบบเล็กๆอ่ะออกมาจำนวนมหาศาลเลย ซึ่งถ้าหากว่ายิ่งทิ้งเวลานานเนี่ยจะยิ่งเสียเปรียบนะครับ อ่ะพร้อมไหม
อ๋อ
พร้อม
แล้วใครอยู่ไกลสุดเนี่ยฝน <laughs> อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวตีเลยเหรอ
ยอ
<laughs> ไม่ไม่นงไม่นับเลย <laughs> อ่าโอเค ซึ่งหนวดพวกนี้ถ้าหากว่ามันโผล่มาเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะครับ อ่ะขอคนใจกล้าคนหนึ่งไปดูว่ามันใช่ไหม เพราะว่า
อ่า
ไม่
มัน
ไม่ใช่
มันมีทางที่ถูกต้องแค่ทางเดียวนะครับอ่ะแล้วมันโผล่ไหนอ่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวกัน
อ้าว
โผล่ไหนอะ
ไปด้วย
ไปไกลบ้าน
อะไรนะ
ใกล้ๆบ้านนะแต่ว่ามัน
โอ้ที่ใกล้บ้านเนอะอ่ะโอเคตูนจากนี้ไปอ่ะอันอื่นที่พอจะอยู่ใกล้เหรอ อ่ะตอนนี้ก็เดินมาถึงบริเวณตรงนี้แล้วนะครับก็อยู่ทางซ้ายจากเมื่อตะกี้นี้มานิดนึงเหมือนกันนะอ่ะใส่เกราะใส่อาวุธให้พร้อมพร้อมยัง
ทำไรเหรอ
พร้อมแล้ว
เข้ามาเข้ามานะสาเอ้ยทำไมตูนมันไม่นับเลยอะ <laughs> ตูน
หมุนแบบเข้าไปเลยอ่ะ
ฮัลโหล ตั้งแต่เมื่อกี้ไม่เห็นนับเลย
ตีของ
นี่ไงทำไมเราจะเป็นอย่างนี้ไงอี
<chuckles>
อ่าอ่าพวกเรารับมือกับเว็บหนอนก่อนตอนนี้เว็บหนอนมา
<chuckles>
เข้าไป
ทาดา
ลืมไปมันกินไม่ได้นี่หว่า
อะไร
ที่ไหนเนี่ย
เข้าไปแล้วเราก็ตาม
อย่ามาอย่ามาอย่ามาที่ไหนก็ไม่รู้
เอ้า เวละ
กินได้ไหม กินได้สิ
กิน
โอ้ my god
กิน อะไร
โอ้ที่ไหนเนี่ยแถมมันมีตัว
กลับแล้ว
<unintelligible>
nightmare ด้วยนะครับอันนี้เป็นตัว nightmare ที่
ของร้อยอยู่
มันมาจากรอยแยกของที่นี่นะอันนี้ไม่ใช่ว่าสติผมแย่นะมันเป็นเพราะว่ามัน
อ้าว
spawn มานะครับโอเคไม่ใช่ตรงนี้หาจุดอื่นมาต่อไปคู่ที่สาม
ไม่ ไม่ได้
<laughs> ดูซิว่าเราจะแจ็คพอตไม่เจออีกไหม <laughs> อ่ะทุกคนมันอยู่ใกล้ๆเลย
อืม
เอ
พร้อมยังสามสองหนึ่งลุยหยอโดนตีไปสองที <laughs> อ่าเออแล้วก็อย่างหนึ่งคือไอ้เจ้าหนวดเนี่ยมันก็มีโอกาส drop ทั้งตัวหนังอ่า tentacle แล้วก็ drop tentacle spike ด้วยนะครับอ่าทีนี้ใช้ไหมเอ่ยทาดา มาเห็ดฟ้าแฮะ
เงี้ย
<laughs> มาโผล่เห็ดฟ้าข้างบนน่ะเออจากเมื่อกี้ก็มาทางซ้ายเออจากรูเมื่อกี้ก็ซ้ายอ่ะตูนลองเข้ามาดูดิ
อยู่ใกล้ ๆ แมงมุม
โอ้โหเดี๋ยวนะมันไม่อยู่ใกล้ถ้ำไอ้นี่ไปหน่อยแล้ว <laughs> อ่าแป๊บนึงนะก่อนจะตีไอ้หนวดเนี่ยขอตีไอ้นี่ก่อน <laughs> ออกมาเด้ ออกมาเด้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 ออกมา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 นั่นแหละดีมากแล้วก็ทลายทลายทิ้งทลายรังทิ้งครับอันนี้โอ้ยได้ฟอสซิลด้วยอ๋อลืมไปอันนี้มัน drop ฟอสซิลร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับโอเคทุกคนใส่เกราะถืออาวุธพร้อมไหม อยู่ใกล้ๆเลยอยู่ใกล้เลย
ว้าว
โอเค
สามสองหนึ่งลุย ตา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 เย่มันไม่โดนตีเลย <laughs> มา
เอาเฮ้ย
ดูซิว่าเรามาถูกที่ไหม ยูฮู
วี
ขอให้ถูกนะอันนี้คู่ที่สี่แล้วใช่ป่ะ
ไม่รู้
ไม่ใช่ <laughs>
อยู่ดี
เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะสี่คู่ไม่ถูกเลยเหรอเอาอยู่ไหนละทีนี้
โอ้ยตาย
เอา
เอ้า
อ้าว
โดนหนอนแทะ
เกิดอะไรขึ้น
baby tentacle นี่แกยอมตีเลยเหรอ
ไม่ใช่
โอ้โฮ
ไม่ตีไม่พอมันมีหนอนจากไหนไม่รู้ <chuckles>
<chuckles>
อ่า มาถึงแล้ว อ๋อ ตรงนี้เหรอ อ๋อ
อืม
โอ้ เป็นจุดที่ ความจริงเราก็เกือบจะมาเจอแล้วนะ <laughs> อ่ะไหนไปดูหน่อยสิ
อือฮึ
อ่า เมื่อเราทำการลงไปในรูที่เป็นอ่าหนูของตัว tentacle นะครับ คือมันจะมีจุดที่ถูกต้องเนี่ย มันจะมาที่แห่งนี้นะ ก็คือจะเป็นบริเวณข้างในของอ่าใต้ถ้ำแห่งนี้นะครับ คือข้างในสุดเนี่ยจะมีบอสตัวสุดท้ายอยู่ก็คือตัว Ancient Fever แต่ว่าการที่เราจะผ่านที่นี่ได้เนี่ย ก็ควรจะมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ ไม่มี Nightmare Amulet ก็ต้องมีตัวอะไร The The Lazy Explode อะที่มันจะสามารถ teleport ได้ เพราะว่ามันจะมีกำแพงที่คอยกั้นเราอยู่นะครับ ซึ่งจากนี้ไป อ่า เอาไงเดีย งั้นก็คงเป็นเราแล้วมั้ง เดี๋ยวเราต้องไปทำตัวกระทามาก่อน แล้วเราก็ต้อง อ่า เอาไอ้นี่ไปด้วยก็คือจะเป็น The Lazy Deserter นะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวที่เราสามารถใช้ในการ teleport ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะรีบวิ่งเข้าไปข้างใน เจอข้างในสุดปุ๊บก็วาง The Lazy เอาไว้ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ย teleport มา มันจะโอเคกว่านะครับ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวกลับไปเตรียมของก่อน อ่า ตอนนี้ก็กลับมายังโซนที่เป็นบริเวณในสุดของถ้ำกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ เอ๊ะ กระต่ายมาจากไหนอ่ะ อ้าว กระต่าย <laughs> เออ ทุกคน กระต่ายมันไปเหยียบใยแมงมุมอ่ะ และแมงมุมก็ตกลงมาแล้วก็งาบทิ้งเลยงับ <laughs> อาร์
ครับ <chuckles>
ไอ พี กระต่ายน้อยตัวเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงเลยนะ อ่า โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องค่อยๆเดินตามทางตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าตรงนี้เรา teleport ไปได้ไหม ดูว่าตรงนี้จะ teleport ไปไม่ได้นะครับ คือเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัว map ด้วยนะ คือถ้าหากว่า map มันอยู่ไม่ไกลจากตรงเกาะหลักอะเราจะสามารถใช้ไม้เท้าในการ teleport มาได้ ก็คือสามารถ teleport อ่าไปมาเนี่ยระหว่างอ่าด้านในสุดกับข้างนอกสุดได้นะครับอ่าแล้วก็ตอนนี้อ่าเห็นไหมครับว่ามันจะมีตัวกำแพงเนี่ยขึ้นมา คือตรงนี้นะครับมันเป็น mechanic ที่ว่าถ้าหากเรามีค่าสติที่มากเกินไป มันจะมีตัวแท่นอันเนี้ยบางอันมันจะขึ้นบางอันมันจะลง คือมันจะขึ้นอยู่กับว่าสติเราน้อยหรือมากนั่นเองนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ถึงต้องเอาตัวไม้เท้า teleport เนี่ยมาใช้งานนะ เพราะว่าเราสามารถ teleport ผ่านตรงจุดแบบนี้ได้เลย เออเดี๋ยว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 อ่าแล้วก็คำเตือนก็คือตอนที่เราทำการ teleport เนี่ยเราจะเสียค่าสตินะครับ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องอันตรายนิดนึงถ้าหากว่าสติเราน้อยนะ แล้วก็เมื่อกี้นี้สติน้อยเกินไปก็เลยทำให้อ่าไม่สามารถใช้ตัว Enlightened R Core นี้ได้ เอออย่าเพิ่งตามมาดิ <laughs> หนีจากพวก Clockwork ก่อนครับข้างในนี้มันจะมีพวก Clockwork ด้วยนะ ก็ต้องระวังนิดนึง อ่าโอเคทีนี้ปัญหาใหญ่ละ เราจะเดินทางไหนดีเนาะอ่ะอ่ะ
มังกร ผม อืม
เอิมเออเรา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 เดินยังไม่ถึงสองนาทีเลยถึงแล้ว
อา
<laughs> โคตรใกล้อ่ะ <laughs> จะบอกว่ารอบนี้โคตรใกล้เลยครับดูสิแต่ทางเข้านะ เดินเลี้ยวขวามา เดินตรง เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เดินตามทางจบ
เออ
<laughs> ถึงแล้วนะครับ <laughs> ถึงกันอย่างรวดเร็วเลย อ่าโอเคงั้นเราก็ขอวางเจ้าตัวเดอะเลซี่เนี่ยเอาไว้ข้างนอกกันละกันนะ วางไว้ตรงนี้ โอเคทำการวางเรียบร้อยที่เหลือแค่ไปเตรียมของสู้บอสกันให้พร้อมนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะต้องเอาทั้งตัวอะไรนะ กุญแจ กุญแจที่ได้จากตัวบอส guardian เมื่อตะกี้นี้ แล้วก็มีตัว Shadow Atium จากตัวบอสเงา แล้วก็ต้องการฟอสซิลอีกตั้ง แปด อันเพื่อที่จะประกอบให้มันกลายเป็นตัวบอสนะครับ โอเค เดี๋ยวเตรียมของกันก่อน อ่า แล้วก่อนที่เราจะลงไปสู้กับบอสนะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมของสำคัญสำหรับการเดินทางเข้าไปยังข้างในสุดก่อนนะ ก็คือเดี๋ยวจะมาจับตุ่นพวกเนี่ยไปใช้ในการ craft ของนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่เพิ่งเคยเล่นน่ะ คงจะงงเลยว่า เอ๊ะ เอาตุ่นไป craft มันทำยังไง ซึ่งวิธีการก็เดี๋ยวจะขอทำการจับมันมาก่อนกันละกันนะครับ ซึ่งวิธีการก็คือเดี๋ยวผมจะวางหินล่อมันเอาไว้หน่อยกันละกันนะ แล้วก็ถือค้อนขึ้นมา ก็คือให้เราใช้ค้อนเนี่ยในการตีไปที่ตุ่นแบบนี้นะครับ ตีไป อ่ะ เอ๊ะ อ้าว ตุ่นมันตายเลยอะ
เลือดมันไม่พอเลย
อ๋อเลือดมันน้อย <laughs> โอเค ตกใจหมดเลย ตีเอาเอาค้อนตีนะครับ คือถ้าเอาค้อนตีตอนที่เลือดมันยังแบบยังเต็มเต็มอยู่อ่ะ มันจะโดน damage ไปนิดนึง แล้วมันจะมีการน็อกขึ้นมา แล้วเราจะสามารถทำการจับได้นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้นี้เลือดมันน้อยไป <laughs> น่าสงสารตุ่นเขานะฮะ อยู่ๆก็ตายเลย อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการกด spacebar ทำการเก็บขึ้นมานะครับ ซึ่งเราต้องการสองอันใช่ไหม รู้สึกว่าต้องการสองอันในการ craft นะครับ เดี๋ยวขอหาเพิ่มก่อน เอ้ย นี่ไงมีตัวหนึ่งนี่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 เจ้าพวกตุ่นพวกนี้นะครับ มันจะมีนิสัยในการเก็บพวกหินอะไรแบบนี้นะ เราก็สามารถใช้หินน่ะในการล่อได้ แต่ว่านี่มันเลือดน้อยอ่ะอีกแกไอตัวนี้มันเลือดเหลือแค่ห้าเองนะครับ ตีทีนึงมันก็ตายไปเลย มีอีกตัวไหมอ่ะ โอเค มาตอนนี้เราได้ตุ่นมาครบสองตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็คือให้เรามาดูหัวข้อแสงสว่างนะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องกับแสงสว่างนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมยังไม่เคยเรียนรู้ก็เลยจะไม่สามารถ craft ได้ ก็ให้เรามาที่ตัว Alchemy Engine นะครับ มันจะมีหัวข้อนี้ออกมาเห็นปะมันจะเป็นตัวอ่าเหมือนกับเป็นหมวกตุ่นนะครับ ที่เราต้องใช้ตัวตุ่นนี่แหละในการ craft เป็นอะไรที่โคตรแปลกเลย <laughs> อ่าวิธีการ craft นะครับก็คือใช้ตุ่นแบบเป็นๆสองตัวนะ แล้วก็ใช้ electric อีกสองอัน แล้วก็ตามด้วย glowberry นะครับ glowberry เมื่อกี้เก็บมาหรือเปล่าวะอ๋อโอเคโอเค มีการเก็บมาด้วยนะครับยอดเยี่ยมมากก็ใช้แค่อันนึงก็พอแล้วนะอ่ะทีนี้เราก็กลับไปที่ตัว Alchemy อีกรอบหนึ่งจากนั้นก็ทำการ craft ขึ้นมา อ่าแล้วเราก็ได้สิ่งนี้มานะครับ ซึ่งเนี่ยมันจะเป็นหมวกนะ ซึ่งเวลาใส่เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ อ๋อแสบตาเพราะว่าเป็นตอนกลางวัน <laughs> เนื่องจากว่าตอนกลางวันนะครับ คือเอาง่ายๆมันเหมือนกับเป็น night vision ใช่ปะมันออกในแบบเป็น night vision แต่ว่าออกในแบบไสยศาสตร์เข้ากับเกมนี้นิดนึง ก็เลยจะเป็นอาหมวกอันนี้ออกมานะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นหมวกที่ผมจะใช้ในการอ่าเปิดแผนที่แล้วก็ teleport เข้าไปยังโดโซนด้านในสุดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะไปกดตัวแท่น The Lazy อ่ะเพื่อให้เพื่อนๆอ่ะ teleport ตามไปนั่นเองนะครับอ่าตอนนี้เดี๋ยวเตรียมทั้งอาวุธอาหารเกราะป้องกันอะไรกันให้พร้อมก่อนแล้วเราก็จะไปตบบอสกันนะครับ มาตอนนี้เราก็เดินมาจนถึงอ่าบริเวณตรงนี้แล้วนะครับ เออเดี๋ยวเพิ่งสังเกตว่าตรงนี้มันมีตัวโต๊ะ Solar Station ด้วยเหรอ แต่ว่ามันพังอยู่แฮะ <laughs> อ่า ตรงนี้มีตัวโต๊ะคาบอีกหนึ่งอันด้วยนะครับ ไม่อยากจะรู้มาเลย อ่า แล้วก็ตรงนี้ โอเค จากในแผนที่นะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณด้านบนตรงเนี้ยมันคือจุดที่เป็นบริเวณด้านในสุดใช่ไหมคือซึ่งด้านในสุดในรอบนี้รู้สึกว่าค่อนข้างจะเล็กกันเป็นพิเศษเลยนะครับ ซึ่งทีนี้ถ้าเราทำการใส่ตัวหมวกตุ่นที่เรา craft มาเมื่อตะกี้นี้ อ่ะ นี่คือโลกของอาการที่เราใส่หมวกตุ่นนะครับ คือมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็จะเห็นบริเวณเกาะฝั่งนู้นใช่ไหมซึ่งถ้าหากว่ามันเป็นตามปกติเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้ไม้เท้าในการ teleport ไปได้เพราะว่ามันเป็นที่มืดๆ คือถ้าหากเป็นที่มืดๆอะ teleport ไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าหากเราเห็นพื้นที่แบบเนี้ย เราก็สามารถ teleport เข้าไปได้นั่นเองนะครับ จะได้ไม่จำเป็นต้องผ่านตรงโซนที่มันเป็นรั้วกำแพงด้วยนะ โอเค ทีนี้เราแค่เดินทางไปให้ถึงบริเวณข้างในเท่านั้นเองนะครับ ทุกคนเป็นไงบ้าง
รออยู่
เราอยู่ใช่ไหมโอเค ก็คือเดี๋ยวจะเดินถูกทางไหมเนี่ย โอเค เดินตามทางตรงนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะมากดตัว The Lazy ตรงนี้ทำการกดทัดเอาไว้ โอเค ทุกคนมาเลย
ไปแล้ว
โอเค เห็นบูมาก่อนใครเลย <laughs> ไอตัวบูนี่มาก่อนใครเพื่อนเลยนะครับ โอเคสองสาม อีกคนนึงมายังโอเค อ่าจากนั้นก็ทำการออกมานะครับ คือตอนที่แตะจะมีการเสียค่าสติพอสมควรนะ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณในสุดกันแล้ว เดี๋ยวขอกระจายของเตรียมของกันก่อน อ่า ทุกคนพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
มา ตอนนี้เราก็ได้ทำการกระจาย item กันเป็นวงกว้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้จุดตัวแสงสว่างจากตัวคาถาอะไร Moon Caller Star แล้วนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นคาถาแห่งความเย็นนะ แล้วก็ผมก็ลืมดูฤดูกาลไปเลยว่าต่อไปเป็นฤดูหนาว <laughs> ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเย็นเย็นกันนิดนึงนะครับ
อืม
อ่าทีนี้ก่อนอื่นเลยขั้นตอนแรกให้เรานำ Ancient Key จากบอสที่เราตบไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ มาทำการซ็อกเก็ตเอาไว้ เพื่อทำการเปิดใช้งานที่นี่นะ แล้วก็ต่อไปก็คือให้เราเอาฟอสซิลนะครับนำฟอสซิลเนี่ยมาทำการวางเอาไว้ แล้วก็ต้องใช้ แปด อันเลยนะ แล้วก็ทำการ repair ก็คือให้เราวางอันแรกไปก่อน แล้วก็ทำการ repair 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 ถูกไหมอ่ะ ถูกไหมเนี่ย เออดอกได้ถูกเลย แปลว่ามันจงใจให้เราอยากจะเจอบอสใช่ไหมคือไอ้อันนี้นะครับมันจะมีการประกอบฟอสซิลซึ่งมันจะเป็นการสุ่มสามแบบนะก็คือแบบเป็นเขาอาออกข้างแบบนี้อันนี้คืออันที่ถูกต้องแล้วก็จะมีเขาคู่ด้านหน้ากับเขาที่ลงข้างล่างสองอันนั้นน่ะไม่ใช่ต้องเป็นอันนี้เท่านั้นนะครับสุดท้ายก็คือให้เรานำหัวนำหัวใจอันนี้นะครับ Shadow Atrium เนี่ยใส่เข้าไปในตัวบอสนะเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการอัญเชิญบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนพร้อมไหม
บ้า
อ๋อ
อ่าเราเป็นคนถือ The Lazy นะ <laughs> อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าความจริงแล้วทุกคนควรจะมี The Lazy อ่า The Lazy Explode เพราะว่ามันเป็นไอเทมที่เราสามารถใช้ในการ teleport ออกมาตอนที่เราโดนไอ้นี่ได้แต่ว่าเอ่อ gem ส้มไม่มี <laughs> อ่ะทุกคนพร้อมไหมก็เดี๋ยวนะนะเดี๋ยวเรานับอ่าแล้วกิน
<chuckles> เอาแล้ว
jelly bean ก่อนนะหนึ่งสองกิน jelly bean Shadow Atrium ใส่ไปเลย อย่าสวัสดีครับบอสไม่เจอกันนานลุยเอาแล้วใครอยู่ไกลๆเลย
<chuckles>
<laughs> อ่านี่แน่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 ชิบ บอสตัวนี้นะครับยิ่งอยู่ใกล้สติยิ่งยิ่งลดเยอะมากพอสมควรนะระวังนิดนึงอ่ะตอนนี้บอสเริ่มทำการจับขังแล้วนะเอ้ยนี่เอ้ยใครไม่โดนขังใครไม่โดนขังใส่ได้ไหมที
ตาย
ใครไม่โดนขังอ่ะ
โดนขังโดนขัง
โดนโดนโดน
โดนหมดเลย
โดน
โดนไปเลยเหรอ ชิบอ่ะอันนี้พอดี <laughs> คอยตีตัวลูกทีตีตัวลูกที
ตีตี
อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่าถอดออกถอดออกอันนี้อาสังเกตสังเกตนะครับว่ามันจะมีตัวดอกไม้อยู่ด้วยซึ่งตัวดอกไม้เนี่ยเราต้องให้สติแตกก่อนถึงจะสามารถตีได้นะมีตรงตัวบ้านนึงไม่เห็นเหรอนี่ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคตีเข้าแล้วตีเข้าแล้วถอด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 ได้ไหมไปเลยออกถอดได้ไหมไปเลยออก อ่าใครใครตีว่าได้ตีไปเลย <laughs> อ่าสู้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 ขอกินฟื้นแล้วก่อนโอ้โอเคเกือบตายไปเมื่อกี้ อ่ามา หยอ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 
อ๋อ
โอ้ยหนาว
หยอหยอหยอเรือบอสหมื่นหกนะครับก็จัดว่าเยอะพอสมควรนะเอ้า
อ่า
อ้าวมีคนไม่ดูเลือดตัวเอง <laughs> มีคนไม่ดูเลือดตัวเองนะครับ <laughs> บอสเริ่มแล้วบอสเริ่มแล้วบอสเริ่มแล้วอ่าเอ้ยคอยตีตัวลูกทีใครไม่ไหวตีตัวลูกที ใครไม่ไหวตีตัวลูกทีออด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 เดี๋ยวเดี๋ยวไหนแม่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 ตรงนี้ตัวหนึ่งอันนี้อันหนึ่ง ไหนแม่เราตีเราตีตีคนเดียวเลยดีกว่า
โอ้ย
โอ้ย
เหลืออันบนอันหนึ่งเหลืออันบนอันหนึ่ง โอ้ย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 เหลือบนอันหนึ่งอันบนอันหนึ่งเห็นเปล่าโอเคตีตีบอสต่อเลยตีบอสต่อเลย โอ้ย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 บอสเงาเอ้ยเอ้ยไม่ใช่บอสเงาตัวตัวตัวบอสเงาดูเลือดด้วยนะดูเลือดด้วยดูเลือดด้วยเลือดเร็วมาก นี่แน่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 โอเค
สติหายสติหายอ่า
ไม่ไม่ใครใครใครที่ใครที่ใส่แหวนสร้อยอันนั้นอยู่อ่ะถ้าหากเห็นเงาให้รีบถอดออกทันทีนะถ้าไม่ถอดออกก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นี่แหละ
ไม่ ไม่สติมันไม่มีสติมันไม่มี
อ๋อตีแกไม่มีอยู่แล้ว
ไม่ได้ใส่แว่นเลย
ตีตีพวกนั้นทีอ่าอย่างนี้แหละ เออไม่ให้แกฟื้นหรอกไม่ให้แกฟื้นไม่ให้แกฟื้น
วายโดนขัง
ตาย
อ่าเดี๋ยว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 ตอนนี้งงของงงของในตัวมาก เอ้ยบอสอ๋อใครใครใครตีได้ไหมใครตีได้ไหม
ข้างบนข้างบนข้างบนโอ้ยลงลง
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวโดนขากันหมดเลย เอ้ยชะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย ยังขวานี่หว่า
แล้วจะแล้วจะแล้ว
นี่ไงเอ้ยถอดออกถอดออกอุ้ยเกือบถอดไม่ทัน
โอ้โห
<laughs> ถ้าเมื่อกี้นี้ครับให้รีบถอดออกทันทีเลยเอ้ยเราจะตายดีกว่าอุ้ยเกือบไปเกือบไป งำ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  อย่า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 ใส่กอก่อนใส่กอใส่กอใส่กอ อ๋อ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 ขอร้องล่ะให้มันตายเร็ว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 เอ้ยมันกินมันกินฟื้นเลือด <laughs> ตีตีตีเร็ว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 
ตีบอสอยู่ตีบอสอยู่
เร็ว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 โอเคอุ้ย
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยว อ่าสรุปคือมีนาได้เอกกับฝนนะที่โดนโดนความมืด <laughs> โอเคเท่านี้ก็กำจัดบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลาก่อนเจ้าตัว Shadow Atrium แล้วก็สิ่งที่เราได้จากบอสนะครับที่มาตามหากันก็น่าจะเป็นอ่า Shadow อันนี้เป็นตะเกียงใช่ไหมมีหมวกของตัวบอสก็คืออันนี้เวลาใส่ไปแล้วสติศูนย์เหมือนกับการใส่ตัวได้ไหม amulet นะครับแล้วก็ได้ฟอสซิลกลับคืนมาแล้วก็มีสิ่งนี้ด้วยนี่แหละ Bone Armor <laughs> ของ craft ของอ่าอะไรนะของ craft ของเคียร่านะครับก็คือจะเป็นการ craft โล่นะซึ่งก็ต้องใช้เจ้าสิ่งนี้แหละโอเคตอนนี้ เก็บของเก็บของแล้วกลับบ้าน มาแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาตบบอสแมลงวันปิดท้ายกันซะหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเราต้องการพวก gem สีแปลกๆเนี่ยจากตัวบอสที่จะใช้ในการ craft ของต่อไปนะครับคือเมื่อกี้เนี่ยพวกเราพลาดใหญ่ระดับหนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่าเรามีตัวไม้เท้า teleport อะแค่คนเดียวมันก็เลยลำบากลำบากกันสักนิดนึงนะครับโอเคเจ้าบอสจ๋า มานี่มามา มานี่ดิ โอเคอ๋อนอนนอนนอนนอปิดประตูชึบโอเคลากมาตรงนี้แล้วก็ลุ่ม
เย่
หยอ มาเราก็จะมาฟาร์มบอสตัวนี้ทิ้งท้ายกันนะครับ damage ตอนนี้บอกเลยว่าเร็วจี <laughs> ลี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 โอ้ยหนึ่งหมื่นภายในช่วงเดียวเลยเหรอ
ลี เรามาห้าคนกันนะ
<laughs> มากันเยอะจัดๆนะครับรอบนี้แล้วก็ผมใช้อันนี้ด้วยนะผมใช้ตัวมงกุฎนี้นะครับคือตัว Enlightened Crown เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถ้าหากเราตี monster ไปแล้วอ่ะมันจะมีเงาขาวๆอ่ะตีใส่ monster ที่เราตีตามไปอีกดอกหนึ่งด้วยซึ่ง damage ประมาณสักสี่สิบกว่าเลยนะซึ่งจัดว่าแรง <laughs> แรงแรงแบบสะใจจริงๆเออเอาไม่เป็นไรมีมีเครื่องดับอยู่เย่เย่เอากระเป๋าใหม่
โอ้โหใคร
โอ้โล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 เกือบไปเกือบไปเกือบไป
จาน
อะไรอะไร
อย่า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 
โอ้
อ๋อ
อย่าอย่าอย่าล้มหน่อยสิช่วยล้มหน่อย ล้มให้หน่อยนะ <laughs> ไม่ลงไม่เลยอ่ะเฮ้ยแย่แล้วโดนตีแล้วสติลด <laughs> สติลดนะครับอยากจะบอกไปว่าถ้าสติต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะไอ้เจ้าเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะ <laughs> อ่าโอเค ลาก่อนจ้าเจ้าบอส เออ มาแล้วก็สิ่งที่เราตามหานะครับ
อ่าอย่ามายุ่งกับ
ก็คือจะเป็นพวก Orange Gem Yellow Gem แล้วก็ Green Gem พวกนี้นะครับ ซึ่งเจ้าบอสตัวเนี่ย ถ้าหากว่ามันตายไปแล้วปุ๊บ มันต้องใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วันถึงจะกลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือในวันที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ด เนี่ย เราก็ควรจะกลับมาตีกัน แล้วก็เพื่อจะทำการฟาร์มตัวเพชรอันเนี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวขอไปพักกันก่อนกันละกัน แล้วก็ใน part หน้า เดี๋ยวเราก็จะไปตบบอสกันต่อ ซึ่งอันต่อไปเนี่ยก็คงจะกลับไป challenge ตัวบอสที่ drop เจ้าสิ่งนี้มานั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นไอที่เราใส่อยู่นี่แหละ เย่ <laughs> อ่าโอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตะเน บ๊ายบาย วู้
อืม